สวัสดีครับ เรียนดนตรีกับครูจิ๊บ EP ที่ 21 เรื่องบันไดเสียง 5 เสียงหรือ Pentatonic Scale นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า 5 เสียงคืออะไร ทำไมไม่ใช่ 7 เสียงล่ะครู เพราะว่าเราเรียนมาโน้ตมีหมด 7 เสียงใช่ไหมครับ โดเรมีฟาซอนลาทีนั่นเอง แล้วก็โดเรมีฟาซอนลาทีไปเรื่อยๆนะครับ มาเรียนรู้เรื่องของโน้ตก่อนอันดับแรกนะครับ โน้ตเสียงที่ 1 ก็คือเสียง แป๊บหนึ่งนะครับ เสียง โด เร มี เสียงมีนะครับ แป๊บหนึ่ง มี ฟา ซอน ลา ที โด คือเสียงที่เท่าไหร่ ที่ 8ไหม ไม่ใช่ คือเสียงที่ 1 นะครับ ไปเรื่อยๆ กันไว้ให้นี้ โดสูงด้วย ทีนี้แล้ว 5 เสียงคืออะไรครับ 5 เสียงก็คือการที่เราเอาเสียงที่ 1 2 3 เสียงที่ 4 เอาไหม ไม่เอานะครับ แล้วก็เสียงที่ 5 และเสียงที่ 6 นะครับ 7 เอาไหม 7 ก็ไม่เอา ตัดออกนะครับ ก็ถ้าเกิดเอามาเรียงใหม่นะครับ ให้ได้เป็น 5 เสียงตามบันไดเสียงนะครับ Pentatonic Scale เนี่ย ก็จะคือเป็นโด เรมี ซอน ลา เท่านี้นะครับ เท่านี้เองนะครับ เสียง 5 เสียงเท่านี้ แต่ถ้าเราเริ่มจาก ลบก่อน ลบ แป๊บหนึ่ง ถ้าเราเริ่มเสียงที่ 1 จากเสียงเรล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่ไหม ใช่นะครับ ถ้าเราเอาเป็น 5 เสียงตาม Pentatonic ก็ได้เป็น เร มี ฟา ซอนเอาไหมลูก ซอนไม่เอานะครับ ลา ที โดไหม ไม่เอา เอาเสียงแค่ 1 2 3 5 6 นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น เร มี ฟา อะไรเอ่ย ลา ที แค่นี้ พูดง่ายๆ สรุปง่ายๆ คือถ้าเกิดว่าครูเริ่มต้นเสียงไหนเป็นเสียงที่ 1 นะครับ ถ้าเราเอาเป็น 5 เสียง เราก็จะตัดเสียงที่ 4 และเสียงที่ 7 ออกนั่นเองนะครับ ครูเริ่มตรงเสียงซอนที่ 1 ซอนคือเสียงที่ 1 นะ ซอน ลา ที โด เร มี ฟา ฟาคือเสียงที่เท่าไหร่ ที่7เนาะ เสียงที่7เราเริ่ม1ที่ซอน1เอาไหม1เอา2เอา3เอา4เราไม่เอา4เอา5เอา6ไม่เอา7ถ้าเรามาเขียนใหม่ให้ได้เป็นบันได5เสียง ก็ได้เป็น ซอนลาที เรมีแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือบันไดเสียง5เสียงนะครับ ต่อไป ง่ายๆครูมีตัวอย่างโน้ตเพลงที่มี5เสียงนะครับ เป็นเพลงที่ใช้ระบบ pentatonic ทั้งเพลงเลยนะครับ ตัวอย่างคือเพลงเต้ยโขง เพลงเต้ยโขงเราจะมาเขียนโน้ตก่อนโด เรมี ฟา ซอน ลาที เสียงที่1 2 3 4 5 และ 6 แล้วก็ 7 เราเอาเสียงที่1ไหมเอา เสียงที่2เอา เสียงที่3เอา เสียงที่4เอาไหม4ไม่เอา5เอาไหมลูก5เอา6เอามา7เอาไหม7ไม่เอานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ จะไม่มีเสียงที่4และเสียงที่7ก็คือไม่มีเสียงฟากับเสียงที ครับ เช่น บรรทัดที่1ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาเห็นไหม มีอะไรบ้างเนี่ยเสียงที่6เสียงที่เท่าไหร่นักเรียนเขียนได้ไหม เสียงที่5มีล่ะเสียงที่3เสียงที่6ไปเรื่อยๆนะครับทั้งเพลงไม่มีเสียงฟากับเสียงทีเลย นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับน่าจะเรื่องเนี้ยยากนะครับต้องทำความเข้าใจนะครับไม่เข้าใจกลับมาดูซ้ำได้นะครับ ในเรื่องของ บันไดเสียง5เสียงหรือ pentatonic นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ